1, 2, 2, 3, 3, 4.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาค มาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ค่ะ เมื่อคืน
อืม
วานนะคะสนุกสนานมาก
อืม สนุกสนานมาก
กับประวัติศาสตร์ม่านรูดของญี่ปุ่นค่ะคุณอัดแล้วเราก็ได้ข้อสรุปว่าการที่คนญี่ปุ่นไปม่านรูดเนี่ยไม่ได้ไปด้วยความ
<laughs> ครับอืม อืม ครับ
รู้สึกว่ากำลังกระทำในสิ่งที่น่าอับอายหรือว่าต้องหลบๆซ่อนๆ
แล้วก็ไม่รู้ แล้วก็ เขาใช้คำว่า guilt หรือเป็นรู้สึกเป็นผิดนะฮะในการกระทำ
ไม่ได้ไปแล้วรู้สึกว่าผิดนะคะแต่ไปเพื่อหนึ่งต้องการแสวงหารสชาติ
ผิดใช่ครับ อืม
ที่น่าตื่นเต้นหรือว่า
ครับอืม
สิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นปกติในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวที่สูง
อืม อืม ครับพื้นที่คือแบบ
มากๆนะคะเพราะ ต้องการพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวเพราะว่าลักษณะของที่อยู่อาศัยของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะเซนซิทีฟ
อืม ครับ อืม
หมายความว่า
คับแคบ
คับแคบแล้วก็มีพื้นที่ที่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะไม่มีความเป็นส่วนตัวสูงเท่าไหร่นักก็เลย
ความเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ อืม แล้วก็รวมถึงขนาดเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่เป็นห้องส่วนตัวก็ตามก็ฝาผนังก็บาง
ฝาผนังบางคุณอาจกำลังจะบอกนัยยะอะไรหรือเปล่าก็ให้ย้อนกลับไปดูที่เราพูดเรื่องเสียงในญี่ปุ่น
<laughs> ครับไม่ใช่ที่ปุ่น
มาดูม่านรูดบ้าง
อืมของไทย
ในเมืองไทยไม่ได้เรียกว่าม่านรูดว่า Love Hotel
<laughs> นะฮะ
Date Hotel
อืม
หรือว่า Resort Hotel นะคะเราเรียกกันว่าม่านรูดมาดู
อืม เรียกม่านรูด โรงแรมจิ้งหรีด
โรงแรมจิ้งหรีดก็ไม่เชิงเป็นม่านรูดนะมันจะมีโรงแรมที่พวกเซลแมนไปพักแล้วก็เป็นโรงแรมที่แบบว่า
<laughs> ม่านรูดอืม อืมโรงแรมที่ถูกราคาถูกหน่อย
ราคาถูกแล้วก็
อืม
ไม่มีบริการอะไรหรือสกปรกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่าโรงแรมจิ้งหรีด
อืมครับ โรงแรมจิ้งหรีด
ทีนี้มาดูความหมายของ โรงแรมม่านรูด
ครับ
สิ่งนี้นะคะสิ่งนี้ <laughs> ข้อมูลต่อไปนี้แขกนำมาจากบทความชื่อว่า
ชั่วคราวหรือค้างคืนตลอดไปนะครับ
ชั่วคราว ค่ะเป็นบทความของอาจารย์สรรสุวัชราภินันท์
ครับ
อาจารย์สรรเป็นอาจารย์ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะบทความชั่วคราวหรือค้างคืนตลอดไปเนี่ยอยู่ใน
อืม อืม
วารสารสังคมศาสตร์
ครับ
ว่าด้วยเรื่องความรักอย่างเดียวเลยคุณอาจนะคะความรักกับสังคมศาสตร์เกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะถ้ามีโอกาสก็
อืม อืม ต้องบอกด้วยครับว่าเป็นวารสารสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วย
ลองไปหา นะคะแล้วก็อาจารย์สรรเป็นผู้ที่ทำวิจัยเรื่อง Love Hotel ในญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ทำวิจัยเรื่องโรงแรมม่านรูด
อืม ครับ
แล้วพื้นที่ที่ลงไปทำการวิจัยก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม
ทีนี้มาดูว่าอาจารย์สรรนะคะในฐานะที่เป็นสถาปนิก
อืม
พูดถึงโรงแรมม่านรูดไว้อย่างไรมาเริ่มต้นกันที่ความหมายของ ความหมายโดยกว้างของม่านรูดในสังคมไทยก่อนนะคะ
ครับ อืม อืม
ในสารานุกรมออนไลน์อธิบาย
อืม
ความหมายของโรงแรมม่านรูดเอาไว้ว่า
ขออีกอัพนิดหนึ่งว่าหาความหมายไม่สามารถหาได้จากพจนานุกรมใช่ไหมฮะต้องหาจากสารานุกรมออนไลน์
ค่ะเป็นโรงแรมรูปแบบหนึ่งเปิดให้พักแบบชั่วคราวสำหรับผู้เดินทางไกล
อืม อืม อืม
มีรูปแบบคล้ายกับโมเตล
ครับ
คืออยู่ใกล้ถนนใหญ่มีที่จอดรถที่หน้าห้องพักแต่ละห้องในประเทศไทยมีลักษณะพิเศษคือแสดงว่าประเทศอื่นไม่มีนะคะ
อืม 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 อืม
ในประเทศไทยมีลักษณะพิเศษคือเมื่อนำรถเข้าจอดจะมีพนักงานเข้ามารูดม่าน
อืม
ปิดให้เป็นสัดส่วนซึ่งเป็นที่มาของชื่อม่านรูด
อืม
โรงแรมม่านรูดในประเทศไทยมักจะมีค่าเข้าพักไม่แพง
อืม
และเป็นสถานที่ที่คู่รักบางคู่ใช้เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางเพศแบบไม่ค้างคืน
ครับ อืม
เนื่องจากเป็นสวนสัตว์และให้ความเป็นส่วนตัวบางแห่งอาจมีการค้าประเวณีด้วยนี่ก็ค่อนข้างชัดเจน
อืมครับ อืม
อาจารย์สารบอกว่าในเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่ค่ะมีโรงแรมม่านรูดอยู่ทั้งสิ้นประมาณ60แห่ง
อืม
มีจำนวนห้องอยู่ประมาณ 1,800 ห้อง
ครับ
โดยภาพรวมแล้วโรงแรมม่านรูดถูกมองว่าเป็นพื้นที่หรือสถานที่สำหรับคู่รักในการแสดงความรัก
อืม
แสดงความรู้สึกที่มีต่อกันและที่สำคัญคือการใช้เพื่อกามกิจของการมีเพศสัมพันธ์นะคะ
ครับ
ซึ่ง โรงแรมม่านรูดมีความสำคัญทางเศรษฐกิจด้วย
อืม
มาดูตัวเลขทางเศรษฐกิจของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยการค้าไทยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
หอการค้าไทย
เปิดเผยถึงผลสำรวจเกี่ยวกับทัศนคติพฤติกรรมและการใช้จ่ายช่วงวาเลนไทน์ปี 2554 ว่า ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของปี 2554 จะมีเงินสะพัดมูลค่า
อืม
2,655 ล้านบาท
อืม
เพิ่มขึ้น 8.38% จากช่วงวาเลนไทน์ของปี 2553 นะคะถือเป็นค่าใช้จ่ายสูงสุดในรอบ
อืม
4 ปีนับจากปี 2550 จะเห็นว่าผู้คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญต่อวันวาเลนไทน์เพิ่มขึ้นจากอดีต
ครับ อืม
นะคะ แล้วเมื่อสอบถามทัศนะจากคู่รักกลุ่มที่มีการฉลองวาเลนไทน์ด้วยการมีเพศสัมพันธ์พบว่า อายุ 23-29 ปีสถานะโสดเป็นกลุ่มที่มีเพศสัมพันธ์มากที่สุด
ครับ
ตัวเลขนี้น่าสนใจ
อืม
คนมักจะคิดว่าวัยรุ่น
ครับ
ไปฉลอง
ฉลองวันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ด้วยการมีเพศสัมพันธ์ใน ม่านรูดมากที่สุด
ม่านรูด
แต่ตามสถิติแล้วไม่ใช่วัยรุ่นนะคะที่ไปมีเพศสัมพันธ์กันมากเป็นกลุ่ม
อืม เป็นวัยทำงานเลยนะฮะเนี่ย
วัยทำงานเป็นกลุ่มคนอายุ 23-29 ปี
ครับ
และสถานที่ที่ใช้ในการฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยการมีเพศสัมพันธ์นั้นยังคงเป็นโรงแรมม่านรูดคุณอัดทีนี้มาดูกันคุณผู้ชมช่วงหน้าจะพาไปดูว่าสถานะของพื้นที่ที่เรียกว่าโรงแรมม่านรูดและลักษณะพิเศษของโรงแรมม่านรูดในเมืองไทยว่าทำไมจึงมีม่านค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
อืม
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ครับเมื่อสักครู่นะฮะในช่วงที่แล้วคุณคำผกาปิดท้ายด้วยสถิติการใช้ม่านรูดในวันวาเลนไทน์ผมก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมาขำวันหนึ่งว่าในประเทศไทยเนี่ยวันวาเลนไทน์จะชอบพูดถึงว่าเป็นวันเสียตัวกันแต่ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นวันคริสต์มาสนะฮะที่ยอดการใช้โรงแรมม่านรูดจะสูงมาก
ค่ะ ค่ะ น่าสนใจว่าเวลาคนเอเชียรับวัฒนธรรมตะวันตกมาเนี่ย
อืม ครับ
มันมีการตีความไปต่างๆนานานะอย่างเช่นพอสังคมไทยรับเรื่องวันวาเลนไทน์มา
ไปตั้งนานา ครับ
ก็ถูกแปลความหมายเป็นวันเสียตัวแห่งชาติ
อืม
แล้วส่วน
<laughs> ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นรับเรื่องวันคริสต์มาสมากลายเป็นวันเสียตัวแห่งชาติของญี่ปุ่นของคือวันคริสต์มาสนะคะ
คริสต์มาสมา ใช่ ผมมีตัวเลขของญี่ปุ่นนะฮะให้เปรียบเทียบกับตัวเลขที่เชียงใหม่เมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าในปี
ค่ะ
2005 เขาบอกว่าทั้งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมี โรงแรม Love Hotel นี่อยู่ 30,000 โรงนะฮะแล้วก็เฉลี่ยแล้วใน 1 วันนะฮะผู้ใช้บริการทั้งหมดของทั่วประเทศญี่ปุ่นใช้ถึง 2 ล้านคน
เขาเก็บสถิติกันจริงจังนะประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
<laughs> ครับ นี่ยังมีอีกนะว่าแต่ละ
วันละ2 ล้านคนเหรอคุณอาจ
วันละ 2 ล้านคนแล้วก็เฉลี่ยแล้วเนี่ย โรงแรมหนึ่งจะมี 20 ห้องนะฮะแล้วก็ใน 1 ห้องเนี่ยจะมีระบบ turnover เนี่ย2-3 คู่ต่อ 1 ห้อง
ดิฉันเห็นลู่ทางทำธุรกิจแล้วคุณอาจ มันจะมีอะไรทำกำไรได้มากไปกว่าการทำโรงแรมม่านรูดคะ
Love Hotel นะฮะที่
คุณไม่ต้องแบบ
อืม
อะไรนะบริการ
การให้แบบ bellboy ไม่ต้องมีเลยเอออืม
bellboy คนถือกระเป๋านะคะ แล้วก็ turnover สูงมาก
เรามาเปิดแบบบริการละโรงแรมม่านรูดแบบญี่ปุ่นในเมืองไทยมันไม่ต้องใช้คนแบบว่ารูดม่านด้วยคือมากดปุ่ม
มีแล้วเราไม่รู้หรือเปล่าคุณอาจ
นั่นน่ะสิ <laughs> แต่เอามะพร้าวห้าวมาขายสวนกันหรือเปล่านะครับพูดให้อายกันนะ
<laughs> คุณ อะไรอย่างนั้น มาดูแบบวิชาการกันบ้างนะคะว่าอาจารย์สันเนี่ยกำลังจะพยายามอธิบายเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ของม่านรูดและก็ทำไมนะคะโรงแรมม่านรูดในเมืองไทยจึง
ครับ ได้ครับ อืม ครับ อืม อืม
ต้องมีม่านก่อนที่จะไปรู้จักก่อนที่จะไปเข้าใจเนี่ยว่าทำไมโรงแรมม่านรูดในเมืองไทยถึงต้องมีม่านเนี่ยอาจารย์สันบอกว่าเราจำเป็นที่ต้องทำความเข้าใจพื้นที่
อืม อืม ครับ อืม
ที่เรียกว่าพื้นที่แห่งความเป็นอื่นก่อน
ครับอืม
อะไรคือพื้นที่แห่งความเป็นอื่นฟังแล้วสับสนไหมคุณอัด
อืม
ใครก็เหนื่อยใจนะ
ความเป็นอื่นความเป็นอื่นเยอะมากนะ
เหนื่อยใจกับพวก postmodern จริงๆคุณอัด อะไรอะไรก็เต็มไปด้วยความเป็นอื่นอ่ะเขาก็บอกว่ามันมีพื้นที่แห่งความเป็นอื่น
อืม ครับ
ก่อนที่จะมีพื้นที่แบบความเป็นอื่นมันก็ต้องมีพื้นที่แบบปกติใช่ไหมคะคุณอัดพื้นที่แบบปกติก็คืออะไรสถานที่ราชการโปรดแต่งกายสุภาพอันนี้เป็นพื้นที่
อืม อืม ปกติ
ปกติทั่วไปเป็นพื้นที่ที่อยู่ในความสามัญเป็นพื้นที่ที่อยู่ในกฎระเบียบ
อืม ครับ
เป็นพื้นที่ที่เป็นประเพณีเป็นวัดวาอารามเนี่ยนะคะคือเป็นพื้นที่ที่
อืมครับ อยู่ในขนบ
อยู่ในขนบ
อืม
ทีนี้ เมื่อมันมีขนบมันก็ต้องมีการต้านขนบ
อืม
มันหรือว่าบางทีเนี่ยการต้านขนบเนี่ยคุณอาจจะไม่ใช่การต่อต้านแบบต่อสู้นะคะแต่เป็นพื้นที่ที่แปลกออกไปจากพื้นที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันเขาบอกว่าพื้นที่แห่งความเป็นอื่นคุณอาจมีอยู่6แบบด้วยกัน
ครับ แปลกออกไป อืม มีการตีความใหม่อืม ครับ อืม อืม <chuckles>
มีอยู่6แบบด้วยกันนะคะเช่นพื้นที่สงวนสำหรับคนที่เผชิญภาวะวิกฤตช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต
อืม
พวกบ้านพักฉุกเฉินทั้งหลาย
อ๋อครับครับ
บ้านพักคนชราอันนี้มันก็ไม่ใช่พื้นที่ในวิถีชีวิตประจำวันนะคุณอาจพื้นที่ที่คนท้องแล้วก็ท้องโดยไม่พึงประสงค์
อืม ปกติใช่ อืม
แล้วก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนอยู่ในบ้านก็ไม่ได้อยู่ในชุมชนเดิมก็ไม่ได้อย่างที่เมืองไทยก็จะมีบ้านสายสัมพันธ์ที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยไปพักอยู่ระหว่างช่วงท้องก่อนที่จะคลอดลูกแล้วก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะจะเก็บเด็กไว้หรือว่าจะยกเด็กให้คนอื่นมารับเป็นลูกบุญธรรม
อืม อืม พักสุขใช่ฮะ อืม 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 หรือบ้านพักฉุกเฉินที่สมมุติผู้หญิงถูกเขาเรียกอะไรทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ให้คนไปใช้ชีวิตในสภาวะที่เผชิญวิกฤตอันนี้ก็เป็นพื้นที่แห่งความเป็นอื่นอย่างหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ประการที่2ประเภทที่2พื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เชื่อมโยงพื้นที่อื่นๆในสังคมเข้าด้วยกัน
อืม
ในบาง ห้วงเวลา
อืม
เช่นสุสาน
อ้าวเหรอครับ
ป่าช้าคุณอาจป่าช้าคุณอาจไปป่าช้าทุกวันไหม
อืม ไม่
แต่วันดีคืนดีถ้าเกิดว่ามีคนในครอบครัวเราเสียชีวิตหรือ
อืม
ครอบครัวของคนที่เรารู้จักเสียชีวิตมันก็จะเกิดพิธีกรรมขึ้นในพื้นที่ที่เรียกว่าป่าช้าอันเป็นพื้นที่ที่ปกติเราไม่เข้าไป
ครับ อืม ครับอืม
อยู่ๆป่าช้าก็จะกลายเป็นพื้นที่ทางสังคม
อืม
ญาติมิตรมาแสดงความเสียใจร่วมกันมีความเห็นอกเห็นใจมีการส่งผ่านทางอารมณ์ความรู้สึกแล้วถ้าเป็นสุสานแบบฝรั่งซึ่งมีการฝัง
อืม อืม ใช่
พื้นที่ของสุสานก็จะกลายเป็นพื้นที่แห่งความทรงจำ
อืม เหมือนฮวงซุยในวันเชงเม้งที่เป็นวันเป็นพื้นที่ในการรวมญาติอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่แห่งความเป็นอื่นซึ่งมันจะมีความหมายเฉพาะเมื่อไป
อืม ครับ
cross หรือว่าเมื่อไปปะทะกับ
อืม
สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งขึ้นมาแต่ไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นปกติ
ครับ อืม ถูกถูกถูก
ในชีวิตประจำวัน
อืม
หรือพื้นที่ที่นำเอาความขัดแย้งหลายๆอย่างเข้าไปไว้ร่วมกันคุณอาจเช่นโรงภาพยนตร์หรือโรงละคร
อืม อืม ครับ
มีตั้งแต่ป๊อปคอร์น
อืม
ไปดูละครหรือไปนั่ง
อืม
จับมือกันไปเดทกันไปสวีทกัน
อืม อืมในโรงละครยังต้องมีเบื้องหลังคนที่วิ่งหลังฉาก
หรือ นี่ก็
โรงภาพยนตร์มีคนฉายหนังอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นก็จะมี เขาเรียกว่า
การปะทะสังสรรค์
มีปฏิบัติการทางสังคมหลายประเภทอยู่ในสถานที่แล้วก็มีห้วงเวลาจำเพาะเช่น
อืม ครับอืม ครับ
11 โมงถึงบ่าย 2 เท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นเฉพาะรอบของมัน
อืม รอบของภาพยนตร์รอบของละคร
นี่ก็เป็นพื้นที่พิเศษนะคะหรือพื้นที่ที่มีเวลาเป็นของตัวเองงงไหมคุณอาจพื้นที่ที่มีเวลาเป็นของตัวเอง
ครับ อืม อืม <chuckles> ยากเหมือนกันนะเธอ
เป็นพื้นที่เวลาไม่ตรงกับเวลาปกติเช่นพิพิธภัณฑ์
ครับ อืม
พิพิธภัณฑ์จะมีการจัดแบ่งเวลาของตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เราก็จะเดินเข้าไปในห้วงเวลาอีกแบบหนึ่ง
อะไรอีกแบบหนึ่ง อืมไทม์ไลน์ที่ไม่เหมือนกัน
ป่าช้าและสุสานก็เหมือนกันก็จะเป็นเวลาที่มีห้วงเวลาเช่นเกิดปีนี้ตายปีนี้ก็จะนำเอาความทรงจำของห้วงเวลาอีกประเภทหนึ่งกลับมาสู่เรา
อืม ครับ อืม อืม
พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลักกระปิดลักกระเปิด
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นส่วนตัวหรือว่าเป็นส่วนรวมกันแน่หรือเป็นพื้นที่สำหรับคนในครอบครัวหรือเป็นพื้นที่สำหรับคนนอกครอบครัวเช่นห้องรับแขกในบ้าน
อืม อืม อืมครับเพราะมีแขกเข้ามา
ใช่ไหมคะบางทีก็เป็นพื้นที่สำหรับคนข้างนอกบางทีก็เป็นพื้นที่เฉพาะสำหรับคนในครอบครัว
อืม ที่เป็นห้องนั่งเล่นไปด้วยในตัว
และทุกครั้งที่เรานั่งอยู่ในห้องรับแขกเราไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวหรือพื้นที่ที่เป็นสาธารณะกันแน่หรือบางบ้านที่แบ่งห้องให้คนเข้ามาพัก
เลือกพื้นที่ที่เป็นสาธารณะ ครับ อืม
ก็จะมีการเปิดประตูเล็กๆสำหรับแขก
ครับ
ไม่ใช่คนในครอบครัวอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่
อืม
ปิดบางครั้งเปิดบางครั้ง
ครับ อืม
พื้นที่ที่เป็นอาณานิคม
อืม
คือการสร้างความเป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมกันเพื่อสร้างความเชื่อมโยงความรู้สึก
อืม
เป็นพื้นที่ที่ส่งผ่านความรู้สึกอะไรบางอย่าง
อืม
คุณอาจร่วมกันเฉพาะบางเวลาเช่น
ครับ อืม
พื้นที่ของการชุมนุมทางการเมือง
อืม
พื้นที่บริเวณลานรอบๆอนุสาวรีย์
ครับ
ประชาธิปไตยอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะเป็นพื้นที่พิเศษ
อืม ครับ อืม
เขาบอกว่าโรงแรมม่านรูดเนี่ย
อืม
จัดอยู่ในข้อ3ข้อ5ข้อ6 คุณอัด
อืม ครับ
ทำไมจึงจัดอยู่ในพื้นที่ของความเป็นอื่นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อค่ะ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ค่ะ
ครับช่วงที่แล้วคุณคำผกาได้อธิบายไปถึงในลักษณะพื้นที่แห่งความเป็นอื่น 6 ประการ แล้วก็บอกว่า โรงแรมม่านรูดเนี่ยมีประการที่ 3 ที่ 5 และที่ 6 เรามาลองย้อนหน่อยนะฮะว่าคืออะไรบ้าง
ที่3ที่5ที่6นะคะก็คือเป็นพื้นที่แห่งความเป็นอื่น3ประการก็คือเป็นพื้นที่ของการสร้างความรู้สึกร่วมกัน
ครับ
เฉพาะขึ้นมาคือเป็นพื้นที่
อือฮึ
ที่สร้างความเป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมกันชั่วคราวเพื่อเชื่อมโยงความรู้สึกบางประการต่อกัน
ครับชั่วคราว อืม เหมือนโรงหนังโรงละคร
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ลักกระปิดลักกระเปิดคือมีทั้งความเป็นสาธารณะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวในเวลาเดียวกันขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่แห่งความขัดแย้งของอารมณ์ความรู้สึก
อืม เหมือนห้องรับแขก สาธารณะและก็ความเป็นส่วนตัว อืม
หลายๆประการมีกิจกรรมที่ขัดแย้งกันอยู่ในนั้นนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืม
ม่านรูดก็จะเป็นพื้นที่แห่งความ ที่เรียกว่าไม่ใช่พื้นที่ในชีวิตประจำวันสำหรับคนไทย
อืม อืม
เป็นพื้นที่แห่งความแปลกปลอมเป็นพื้นที่แห่งความเป็นอื่นเมื่อมันเป็นพื้นที่แห่งความเป็นอื่นนั่นเองมันจึงต้องมีม่าน
อืม อืม
ทีนี้ทำเรื่องม่านเนี่ยนะคะอาจารย์สันบอกว่าสถาปัตยกรรมของโรงแรมม่านรูดนั้น
ครับ
มักจะเกิดขึ้นจากการออกแบบพื้นที่มีลักษณะเป็นห้องๆเป็นสตูดิโอคือมีเตียงมีโต๊ะมีห้องน้ำที่สามารถเดินไปมาได้จากห้องนอนมีลักษณะเป็น
อืม ครับ อืม
modular คือเหมือนเหมือนซ้ำๆกันนะคะ
ครับ อืมอืม
คือมีความเป็น modern สูงมาก คือความเรียบง่ายแล้วก็มีหน้าที่ใช้สอยเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
อ้าว ครับ หน้าที่ในการใช้สอยใช่อืม
ทีนี้ม่านเนี่ย ในเชิงกายภาพเป็นองค์ประกอบที่ถูกนำมาใส่ภายหลัง
ครับ
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการใช้งานพื้นที่ด้านในเลย
อืม
นั่นหมายความว่าม่านสำหรับโรงแรมม่านรูด ไม่ได้ถูกใช้เพื่อทำหน้าที่ในการรื้อสร้างความหมายของการแบ่งแยกหรือตัดความสัมพันธ์ระหว่างภายในกับภายนอกเท่านั้นนะคะ แต่ในเชิงอุปมาอุปไมยของมันเนี่ยมีนัยยะถึงสภาวะจำยอมของความเป็นชั่วคราว
อืม ครับอืม
ทั้งในแง่ของสถานะความเป็นสัมพันธ์ชั่วคราว
อืม
เป็นคู่ร่วมรักที่ไม่ถูกกฎหมาย
อืม
ในขณะเดียวกันในแง่ของวัฒนธรรมสมัยใหม่ที่ยังไม่มีความหมายหรือคุณค่าใด ๆ มารองรับ เมื่อเป็นเช่นนั้น ภายหลังม่าน
ครับ
จึงเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่มีพื้นที่และเวลาที่โลกปกติสามัญไม่จำเป็นจะต้องก้าวเข้าไปล่วงเกิน
อืม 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 อืม
เป็นพื้นที่ที่มีการออกแบบมาอย่างเฉพาะเจาะจงเพื่อให้คนที่เข้าไปสามารถก้าวพ้น
อืม
หรือหลงลืมกับความรู้สึกละอาย
อืม
เหมือนกับหลบและหลีกหนีไปกับการท่องเที่ยวในพื้นที่แห่งจินตนาการ
อืม
ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับ
กับภายนอก
พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปกติ
อืม
พื้นที่สามัญธรรมดาในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเมื่อพื้นที่หลังม่านเป็นพื้นที่แห่งการหลบลี้หนีจากชีวิตประจำวันนะคะ
ครับ อืม
ชื่อของโรงแรมม่านรูด จึงมีนัยยะของการหลีกหนีด้วยคุณอาจเช่น
อืม ครับ อืม
โรงแรมม่านรูดจะมีชื่อว่า Adventure คือการออกไปผจญภัยนะคะหมายถึงการค้นหาสำรวจความตื่นเต้น
<chuckles> อืม ครับ
บางโรงแรม ม่านรูดก็จะชื่อว่า Honeymoon Inn
อืม
มันก็จะขัดแย้งนึกออกไหมคุณอาจสำหรับคนไทย
ครับอืม ใช่
คนที่จะไปใช้บริการโรงแรมม่านรูดล้วนแล้ว แต่เป็น คนรักนอกรีตทั้งนั้นเลย
อืมอืม
เป็นชู้เป็นกิ๊กนะคะ
อืม
เป็นคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงาน
ครับอืม
ไม่มีกฎหมายมารองรับสถานะของความเป็นคู่รักนั้น
อืม ไม่ถูกตามครรลองคลองธรรมของวัฒนธรรมไทย
ๆไม่ถูกตามครรลองคองธรรม แต่เมื่อคุณเลือกไปโรงแรมม่านรูด คุณใช้คำว่า Honeymoon Inn อย่างนี้เป็นต้น
มีมูลอิน อืม
หรือบางทีก็จะใช้คำว่า Love Boat
อืม
เรือรักเรือสำราญเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข
เรือสำราญ
หรือบางทีก็จะใช้ชื่อโรงแรมว่าโรงแรมวีนัส
อืม
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ความหมายของเทพเจ้าวีนัส ซึ่งเป็นเทพีของเทพปกรณัมโรมัน
อืม
ที่มีความเกี่ยวข้องกับ
กับความรัก
ความรัก
เป็นแม่ของคิวปิด
และความงาม คุณอาจทีนี้ความต่างระหว่างม่านรูดไทยกับม่านรูดญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้นั่นเองคุณอาจนั่นก็หมายความว่าม่านรูดญี่ปุ่นเอ๊ะ
อืม ใช่ อืม
Love Hotel ของญี่ปุ่น
เทลของญี่ปุ่น
โฟกัสไปที่ความเป็นส่วนตัวแล้วก็พื้นที่พิเศษที่จะไปสร้างห้วงเวลาพิเศษของคู่รักที่
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคู่รักนอกรีต
ใช่
แต่สำหรับเมืองไทยแล้วนะคะม่านรูดมาพร้อมกับความรู้สึกผิด
อืม อืม
มาพร้อมกับ guilt
อืม
มาพร้อมกับความละอาย
ครับ
เมื่อมันมาพร้อมกับ guilt เมื่อมันมาพร้อมกับความละอายแล้วมาพร้อมกับอุดมคติว่าด้วยความรักและครอบครัว
อืม อืม อืม
แบบประเพณีนิยมของสังคมไทยนั่นก็คือยังผูกเอาความรักไว้กับการแต่งงานความถูกต้องตามทำนองคลองธรรม
ครับ อืม ครับ
แล้วไม่มีพลังทางวัฒนธรรมที่จะมารองรับความสัมพันธ์ทางเพศ
อืม
ที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวังของสังคมหรือว่าความรักที่ถูกต้องตามจารีตประเพณี
อืม อืม ครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้นนะคะความรักแบบชั่วคราวหรือความรักนอกรีตจึงต้องไปอาศัยพื้นที่พิเศษหรือพื้นที่แห่งความเป็นอื่น
อืม อืม
แต่ว่าที่มันประหลาดก็คือทำไมพื้นที่แห่งความเป็นอื่นนั้นจะต้องเป่าประกาศความละอายออกมาด้วยคุณอัด
อืม โดยการมีม่าน
แล้วความละอายนั้นก็ยืนยันด้วยการมีม่าน
ด้วยการมีม่าน อืม
นะคะ
อันนี้น่าคิดมากนะครับเพราะว่าอย่างในที่ญี่ปุ่นเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าม่านรูดมีไว้ปกปิดความเป็นส่วนตัวคือไม่ให้เห็นรถที่เข้าไปว่าเป็นรถของใครแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ม่านนะฮะเขาใช้ป้ายเล็กๆในการปิดแผ่นทะเบียนรถเท่านั้นนะฮะมันก็คือแสดงให้เห็นถึงสัญญาซึ่งแตกต่างกันเลย
ป้ายทะเบียน แต่ความขัดแย้งอันนี้คุณอาจ
อืม
การที่คุณเข้าไปในม่านรูดแล้วมีสัญลักษณ์ของความเป็นม่านชัดเจนน่ะ
ครับอืม
มันเป็นการเป่าประกาศอ่ะมันไม่ใช่การปกปิด
อืม อืม
แต่มันเป็นการประกาศว่าฉันกำลังทำในสิ่งที่น่าละอายและฉันรู้และเมื่อเป็นดังนั้น
อืม
ฉันจึงพยายามหลบเข้าไปอยู่หลังม่านคือมันเหมือนกับเป็นการสารภาพบาปกับสังคมด้วยการใช้สัญลักษณ์แห่งการปกปิดและนี้เป็นลักษณะย้อนแย้งของสถาปัตยกรรมม่านรูดของสังคมไทย
อืม อืม อืมครับ อืม ครับ
ค่ะคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องม่านรูดในสังคมไทยยังไม่มีการศึกษาประวัติศาสตร์ของมันอย่างจริงจังก็หวังว่าคิดเล่นเห็นต่างจะจุดประกายให้มีคนเริ่มต้นศึกษาประวัติศาสตร์ม่านรูดในเมืองไทยนะคะวันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ